โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ฮะผมก็จะไปตกปลานะวันนี้ ก็วันนี้จะไปกับลูกชายนะครับเพื่อนๆพอดีลูกชายกำลัง หลับอยู่นะครับ ไปปลุกไปปลุกลูกกันนะฮะ ลูกหลับอยู่ โอเคไปแล้วครับ โอเค ไปหาน้องเสียมก่อน ตึงตึงตื่นยังไม่ลง มืด ว้าวหลับ โอ้โห ดูครับทุกคน ดูฮะ แอร์เบอร์ยี่สิบสี่นะ ดูครับพัดลมสองตัว มีที่นอน น้องแซม น้องแซมครับ แซมครับ ตกปลาปะลูก ตกปลาป่ะ ไปป่ะ <laughs> ไปป่ะ ตกปลาป่ะ ไปป่ะ ไปไหม ตกปลาเปล่า ตกปลา ลุกขึ้นดิไปลุกขึ้นไปไปล้างหน้าก่อนไปแล้ว <laughs> ไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอเค โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่นะครับเพื่อนเนาะก็ตอนนี้ก็ น้องๆก็จะไปด้วยกันนะฮะไปรออยู่ที่หน้าหาดเดี๋ยวผมก็ปลุกลูกให้ลูกไปล้างหน้าก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่นะเพื่อน ไปเลยครับผม ตอนนี้ก็ถึงอ่าหาดตะเกียบแล้วนะทุกคนทางเข้าไปขึ้นใหม่ตกปลานะเพื่อนเนาะ ก็ ผมก็มาถึงแล้วนะฮะ พอดีน้องๆก็เดินขึ้นไปเมื่อกี้นะฮะสามคน เดี๋ยวเราก็ตามตามขึ้นไปนะครับ วันนี้พวกเอามาสามคันนะฮะ คันใหญ่คันหนึ่งเนาะวันนี้ตกปลาใหญ่คันเดียวนะเพื่อนแล้วก็คันเล็กสองคันก็ ตกปลาเล็กนะครับ เอาหิ้วไปปองปองเหยื่อ หิ้วปองเหยื่อไปครับ
เอาเหยื่อ
เหยื่อ <laughs> ไป อืมทำอะไรเนี่ย
หายยัง
ไปเดินไปลูก
หายยัง
เดินเดินระวังรอลื่นนะลูก
เออเหรอ
รอจนลื่นโอ้ทีม <laughs> โอเคทุกคนเจอกันที่ที่ที่ใหม่นะครับเพื่อนเนาะก็ หนุกๆนะฮะเพื่อนพอดีผมก็ไม่ได้ตกปลาทะเลมากันละ น่าจะหลายวันแล้วนะเพื่อนเพราะว่าพายุเข้า ลมเข้าลมแรงเนาะ รู้สึกว่าน้ำ พึ่ง ลงพึ่งเงียบนะน้ำพึ่งดีเพื่อน ก็เลยลองมาเฝ้าตะเกียบดูนะเพื่อนหวังว่าจะได้ปลานะฮะ วันนี้ก็ผมใช้เหยื่อปลาทู นะครับปลาทูเหมือนเดิมนะฮะปลาทูปลาทู โอเค ก็ประชุมมาที่ใหม่นะฮะไม่รู้ว่าแนวใหม่มีคนเฝ้าป่ะไม่รู้นะฮะ วันนี้เรามาตกปลาอะไรลูก
พายุ
อะไรนะ
พายุ
ประยุทธ์ประยุทธ์ อีกแล้วเหรอ อยู่ดีๆอย่าหาคุกให้พ่อสิลูก <laughs> วันนี้เราไปตกปลาโลมาใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ไหมปลาโลมาปลาวาฬ
อายุธ
แต่อืม แล้วเราจะมาล่าอะไรนะ
อายุธ
วันนี้เราจะมาตกเรือดำน้ำ
โดนขังด้วย
<laughs> โดนด้วยใช่ไหม โอ้น้ำแห้ง จะวายไปนอกวันนี้ นี่น้ำกำลังขึ้นใช่ไหมโต สักตีสี่นะ สักตีสี่โอเคไหม น้ำอ่ะ โอ้นี่
ตีสี่ขึ้นสูง
กุ้งสองคอเลย
นี่ก็กุ้งหอง
ตีอยู่ข้างหินนะปลา มันก็อยู่ข้างหินนั่นแหละ อย่างพวกไอ้เก่าเนาะ
เชิญเลยจ้ะ
พวกไอ้เก่าพวกอะไรมันหากินลูกปลา
ประเดิมประเดิมหมานกันเลย
มามาขอให้มันกินเถอะ นี่ก็ตีรอน้ำแหละรอน้ำเต็มก่อน
กุ้งใช่ไหมเมื่อกี้
ต่อจูฮะ เลี้ยวไปกี่คันเนี่ยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่คัน
นับใหม่เลย
ฝั่งนี้อีกสองคัน ต่ออยู่นะ เร็ว ปั่นมาปั่นมาเข้ามาเข้ามา อยู่ไหมหนักไหม
ไม่
โอ้ ปลาหน้าตายมากเลยนะ ไม่อยู่นะ
เหลือกุ้งนี่
จะเดินลงไป
อยู่อยู่อยู่มั้ง
อยู่ไหมอะไร
อยู่อยู่มั้ง
เอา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 ให้แน่เอาให้แน่อยู่ไม่อยู่
อยู่
อยู่อยู่นี่เฮ้ยปลาฉลามเปล่า
อ้าวไม่อยู่แล้ว
อะไรเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวจะตกน้ำ <laughs> นั่นน่ะ
กูจะเอาให้มึงไม่อยู่ดิ
นั่นน่ะปลาไม่เหรอ ปลานั่นน่ะไอ้จวดใช่ปะ ไอ้จวดปะ ไอ้จุด
จุด
อุ้ยจุดใส่งามๆเลยนี่
ใหญ่ด้วยอ่ะ
ถ้ากุ้งเป็นมาเหมาะเลยนะกุ้งฝอยเนาะ
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ ไป ประเดิม
งามงาม
งามๆจ้านี่ไงซี่กูนเนี่ยบอกแล้วซี่กูน
เกาะเกาะข้างมาเลย
เออมันมันมาตอมเหยื่อไงตอมเหยื่อจังหวะตะวิดโดน
เอากดสายเบ็ด
ข้าง
เอาคันเบ็ดข้ามดิ
ให้หน่อยกดสายเบ็ดให้หน่อยกดกดสายเบ็ดคันนี้
เออ โอ้
เอา
ชีวิต
ก็ว่าขึ้นหนัก
นี่เป็นไงล่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
เกาะเกาะข้างมาด้วยนะ
โอ้ไป
สองแต้มแล้วครับจันโต
สองแต้มแล้ววันนี้มามาแปลกวันนี้ปกติแล้วมันจะก็จะแห้ว
ไม่น้อย ขอ
โอเค
เปลี่ยนไปเรื่อย
ไป อะไรก็ได้ขอให้กิน
ๆตีจะสดไหมล่ะ
เนี่ยเยอะสุด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ไม่เอา
อันนี้มันเพื่อนเลิฟโตนี่หว่าที่
<laughs> ไม่ชักเลย
อือฮึ
อืมกูมันตกปลา
ดีสุดเอสเจนละกัน
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือ
อยู่เปล่า ขาไหนตอบแล้วเนี่ยขานี่ใครโตจะตอดอยู่อะไม่อยู่
อ้าวย้อนแล้วสาย
ฝูงปลาเล็ก
มาดับความเจ็บ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น
มันต้องซ้ำดิเฮ้ย
<laughs> สายย้อนมัน
มันเริ่มเย็นขึ้น
อะไรไม่รู้
ปลาไอ้ดัก
ร้อยแตกแล้ว
ไอ้ดัก
แตกแล้ว
แตกแล้วไอ้ดัก
เฮ้ยแตก
อ้าว
ระวังระวังเงี้ยงระวังเงี้ยงระวังเงี้ยง
แล้ว
ระวังเงี้ยง
ระวังเงี้ยง ระวังเงี้ยง
เย่แตกแล้ว
<laughs> ไอ้ดักกินเอาแล้ว
ไอ้ดักไอ้ดักมาเนี่ยตัดเงี้ยงอ่ะเอามันตัดเงี้ยง
แต่ที่สาม ระวังเงี้ยงนะ
แตกแล้วครับ แตกแล้ว
อ่ะอันนี้ตัดสามเงี้ยงมัน
เอาดิเอาดิ มันแค่ตอดไงวะเนี่ย ที สามอีกสามอีก
ตีไก่เนาะ
เตียงข้างๆหินนะ
นี่ก็ตีใกล้เหมือนกันไม่ได้ตีไกลนะเนี่ย
เตียงข้างๆหินนะ อืมโอ้ อะไรวะ รูดปาก
อย่างวะ
รูดปากนี่รูดปากรุ่นเมื่อกี้ปลายังหนักอยู่ ไอ้ปลาพวกนี้นะ ไม่มัน
ตกแล้วนะเอาครึ่งแรงพอ
ไม่มีมารยาท
เอาครึ่งแรง
น่าจะปลายุทธเอ้ยไม่ใช่นี่จะ <laughs> โอ้ติดปาก
เล่นเอาสะเคิมเลย
เออ
ใส่ข้างล่างดิ
เออ ปลาไอ้ยังวะ นะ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  โอ้ ไอ้ยังวะ
มาหลอกกันไว้
เฮ
มาห้ลอกฉันสามเที่ยวเลยเด้ที่เก่า
ย มึงจะเอาอย่างนี้เลยเหรอ ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ที่ไม่ปลื้ม
ว่า น่าจะปลาอะไรไม่รู้ลูก อืม อยู่ ปลาอะไรไม่รู้ ไอจุดนั่นไอจุด
อุ้ย
อ่าแล้วครับไอจุดนางบานมาเลย ฟ้าบเฮ้ยหางเหลืองโอ้ไอจุดหมึก โอ้โหวันนี้ไม่แห้วเลยเว้ย หางเหลือง
แตกหมดแล้ว
สวยเอาไปปลด ใส่ถัง
ยุงกัดเมื่อไงมา
เรียบร้อยเสือน้อย หลับ คนมาตกปลา หมดสภาพ
หมดตกปลาแล้วนะ
เออ ตกปลาหมดสภาพเลย ที่ไปทุละ ทุละกุ้ง อ๋อ อยู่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  อะไรสิกุล
อะไรโดนอะไร
ลูกปลานี่แหละ
ใจเย็นใจเย็น
ปลาอะไรครับเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยสายไม่ค่อมไม่ค่อมไม่ค่อมแล้ว
น่าจะปลาซิกุล
มานี่เลย
อ๋อแล้ว
นี่อ่ะ
ไอ้ดัก <laughs> ไอ้ดักเข้าอีกไอ้ดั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 ก
โดนอีกแล้ว
โอ้เต็มสวยระวังเงี้ยง
ตัวนี้
โดน
โอ้ยโอ้ยตัวงามอยู่
ใหญ่กว่าตัวแรก อันนี้ใหญ่กว่า
บัวสะพานตัวอย่างนี้
นี่เนาะ
ไม่ได้ข้อมือ
ลอกออกหรือว่าอะไร
ออกดิ สวย โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ ก็น้องๆที่มาก็กลับมาหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีแต่ปลาเล็กเข้านะเพื่อนๆ ปลาใหญ่ยังไม่โดนเลยนะ ตอนนี้ก็เลยอยู่คนเดียวนะกับลูกชายฮะ ลูกชายก็หลับ <laughs> เออหลับแล้วฮะง่วงนอน ตีทิ้งเมื่อนานแล้วนะเพื่อนๆใช้เหยื่อปลาทูนะ ก็ฝั่งนู้นก็ใช้กุ้ง <coughs> กุ้งชิ้นนะคันเล็ก ใช้เบ็ดเล็กๆตก ก็เมื่อกี้ได้ไปตัวนึงนะปลาไอ้หางเหลืองเนาะ โอเคทุกคน ไปรู้กันนะครับผม มีปลาตอดอยู่นะ ปลาอะไรตอด อยู่ปะไม่รู้เพื่อน มือจะอยู่แฮะ ใช่บอกว่า เออได้แล้วครับ มาแล้วครับแต้มที่สอง โอ้ my god ปลาอะไรเนี่ย อันนี้มันหางเหลือง ไม่ได้หางเหลืองอ่ะตัวเล็กๆตัวหนึ่ง โอ้ตายเถอะ อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน อืม มือปลาอะไรล่อโคตรหนักเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ เนี่ยเพื่อน ไอจุดครับ ไฟสวย แล้วก็เด็กชาย <laughs> นอน โอ้ยตายเถอะโอเคทุกคนรู้กันต่อครับผม ถือว่าสนุกอยู่นะ ไม่อยู่ฮะ
อยู่ไหม
ไม่อยู่ โอ้ยปลาไม่กินแล้ว ก็วันนี้ก็ตกอยู่สักพักใหญ่ๆเพื่อนเนาะก็สว่างนะ อืม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะฮะก็วันนี้ก็ ปลาใหญ่ไม่เข้านะฮะมีแต่ปลาเล็กๆเข้ามาตัวสองตัวนะก็ถือว่าสนุกอยู่ ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ ยังไงคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับโอเจอคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผม